สวัสดีค่ะทุกท่าน Good morning, good evening, everybody. วันนี้ค่ะ ลุงจอนและสุภลักษณ์ค่ะ ไปร่วมกิจกรรมนมัสการพระเจ้าในวันอีสเตอร์ค่ะ ปกติแล้วลุงจอนแกต้องการอยากจะไปคนเดียว แต่สุภลักษณ์ก็ต้องขับรถให้ค่ะ เพราะว่าแกอายุ เจ็ดสิบแปด ปีแล้วค่ะ แกต้องการที่จะเข้าร่วมในกิจกรรมของ The Salvation Army นี่ค่ะ เพื่อที่จะร่วม Pray to the Lord ก็คือนมัสการถึงพระเจ้าค่ะ
เตือนเหล่าผู้เชื่อทั้งหลายเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นสิ่งที่เป็น
ก็จะมี น้องเป็นคนแปลภาษาไทยให้ด้วยค่ะ
สิ่งเทียมเท็จต่างๆที่จะ
คุณมาร์คพูดภาษาอังกฤษค่ะ
And it's so easy in these last days to be led astray.
แล้วก็ในช่วงยุคสุดท้ายนี้เอง
สุภลักษณ์ก็เข้าร่วมกิจกรรมกับลุงจรค่ะ เพราะว่าเป็นการให้เกียรติแล้วก็เป็นการที่ร่วมมือกับ ให้ความเคารพค่ะกับ ลุงจรและของกิจกรรมของ The Salvation Army ที่เชียงใหม่ค่ะ โดยคุณมาร์คพาสันค่ะ แล้วก็ปกติแล้วเราก็จะนั่งชมทีวีทาง ที่ บริสเบนซิตี้ออสเตรเลียค่ะ นี่ก็คือเช้าวันที่ สิบแปด ค่ะ May eighteen ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ